อย่าถามเรื่องอ่าไฟฟงไฟฟ้า เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นบ่มักยังสิว่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อสิมาอ่าออกช่วยเห็นบ่คือเที่ยวจะมาถามดุถามดันแท้ว่าซั่นเนาะ
ผู้เพิ่นมา
อ่าคือกันกับถามมันนี่สาวจ้อยแล้วถามเรื่องดินเขาเฮือนสาวจ้อยแหละ ผู้เพิ่นบ่มักผู้เพิ่นชังเฮ้ยโอ้ยว่าซั่น มาถามเขาว่าปานตัวเองสิมาจ่ายเงินให้เขาแท้ว่าซั่นห่วยเนาะ อยากคู่ก็ถามได้พี่น้องเนาะ อ่า
แม่นล่ะ
คันบ่ถามได้สิฮู้เนาะโอ้ยเจ้าตายแต่เก่ามีแต่จะนุ่มบ่จักอุ่นข้าวให้กินนะ โอ้ ตายแล้วนี่พูด โอ้ยข่อยเว้าแล้ว เว้าได้ก็เว้าอยู่ ติดคุมลุมคิมริมอยู่ เชื่อแล้วว่าแบบนี้ เออ
นั่นเด้สิได้เลยเด้
จิกได้อยู่ติดมันยืดอยู่ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาในมือนี้พี่น้องเนาะช่วงตะเวนแดงก้อยคำลงแรง เด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากกลับจาก ด้านบ้านเฮือนซานเนาะ อ่าของน้อง น้ำพลแล้วก็ สาวจ้อยเนาะก็ได้เดินทางกันมาหาทางสาวต้าเบานุ อ่ะสิ่งใดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศน้ำเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหยียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพบเจอกันช่วงบรรยากาศค่อยค่ำลง อาโธ่มาหาก็เห็นแต่สาวต้าเพิ่นโอ้ยสบายดี ไหนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังบาดนี่
กินข้าว
ที่หนึ่งข้าวเออ
ลูกนอน
ถึงได้หาก็มาแต่บุญบ่
บ่บ่ได้ไปบุญ
อืมว่าคือเห็นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเถอะ
บ่
ทางเขามานี่
เด้อบายบายอ้ายเอ้ยื
อ มตะนุ่มไปใช้เห็นมันนี่
ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเออนั่นนั่นเราบอกให้เมียอยู่บ้าน
เกี่ยวข้าวนาบ่าวคุณไป
อ่าผัว เออนี่เฮือนน้องป่าคือว่านี่บ่ คือว่ามีการขอลูกขอเมียให้กันบ่
เออ
ผู้ใดเอาลูกเอาผัว
อาอ้ายของน้องหมวยเด้
อ้ายของมวยเอาเมียเอ
แม่น
อ ก็เดี๋ยวน้องปลาเอาผัวฉันดอกเนาะ
บ่
<laughs> เห็นเพิ่นเอาลงอ่ะ เฟซบุ๊ก อยู่ฉันดอกเนาะอ่ามื้อนี้มีเมาว่าฉัน
ขอเมีย <laughs>
<laughs>
ขอเมียให้ อ้ายน้องหมวยหั้นเด้
อื ม เพิ่นเอาลูกเอาเมียล่ะ
แม่น
เออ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  นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะฮอดยามมันละมันใกล้ฮอดยามหนาวเลยเฮ้ย
เนาะหาคู่หา
<laughs> หาคู่หาคิงแล้วเว้ย ทั้งตะนุ่มไปเกี่ยวข้าวติ
เกี่ยวเขา
เพิ่นไปได้จักมื้อแหละ
สอง
สองมื้อ อืม ทางคำมืดนอน
นอนหากันนอนนี่นะ
เออ จึงได้เฉพาะหญ้าเจ้าเป็นแต่ได้อยู่ได้กินอยู่บ่
ว่านว่านแต่ผักกาดนะฮะออกมื้อเช้าเนี่ยเมื่อบ่ทันตลาดว่าสิซื้อหัวบัว
เออ เออ
ใบทันซื้อซ้ำ
เออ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 หนึ่งข้าวแรงเนาะอ่า
ว่าสิว่านผักหอม
ปัจจุบันผักบัวผักหอมอืมอืม
พุทธนานนี่แหละ
เออเออโอ้ยมืดได้นอนพักแพะตัวนี้ อืม
มันจะนอนนะ
รับจุยเนาะ เออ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 
เยอะ
เป็นได้คือบดังทานสาวต้า
นะ
คือบดังทาน
เฮ็ดดังอันนี้เห็นหมดนี่นะ
อืมดังไม่เห็นเบิด
แม่นคน
อ่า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 
นะ
อ่าเอาระวังแน่เนาะตะปุ่มตะปู
ดังมันหมด
หวาดเสียวอยู่ได้พี่น้องเลย อืมหากำลังเกิดโอ้
ผักกาดผักหอมเฮายังไม่หวาน
อืม
อันนั้นมักถั่วเฮาขุดแบบ เฮ็ดเป็นคันคูนะไอ้แบบคือคันนานะ แล้วบัดนี้บัดนุ่มเพิ่นเฮ็ดเป็นคันนานเฮาละอย่ามันเหี่ยไปหมดว่าน่ะออกคือเก่า
อืมคือเก่ามันยังอยู่นี่เนาะ <laughs> ที่ไปใช้พี่น้องเนาะ แต่ว่าสีนี่ยังพันทาอยู่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยังไปช้า
เออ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  เอาเบิ่งชมนำกันเนาะจอยสินี่อยู่ประจักละ <laughs> มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันกับปอต้าเพิ่นสองคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ยังไปยังมาสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ พักหญ้ายังได้โฮดซ้ำทางนี้เนาะแม่น้องมูแล้วจุดแล้วล่ะ
ยังแหละ
เออ
ค่ำจักหน่อยแดดอ่อนเปล่า
เออคำแล้วคำเลย
<laughs>
อ่า
บ่ได้
เห็นว่าเห็นดอก
ค่ำโหดได้
พอคำยังหน่อยแต่เป็นตกดินอ้าวคือเป็นจังคือกี่ข้านกี่ขี้นสีหนาวๆแน่หน่อยว่าซั่น
บ่
อ่า
โหดค่ำ
อืม แนวทางไผหนึ่งเขาเพิ่นก็ได้เนาะ ใจเขาน่ะมาลายอยู่บ่นะ
บ่อุ่นพอเย็นน่ะ
เอออุ่นข้าวเย็นนะที่โอ้ยหมอมืดเนาะ รับคักกะลิ อืม สรุปเนาะทางนี้ <laughs> นั่นบ้านเฮือนซานเพิ่นเบิ่งข้างหลังบนเป็นอยู่บ่เนาะเออบ่สร้างเลาะเบิ่งได้พี่น้องเลย อืมยังอยู่ เนาะ เออยังบ่ทันเก็บบ่ทันกำคักปานใดอีนี่เนาะโอ้ย พี่น้องเอ้ย อืม กระตูบน้อยขั้นมากงอกเฮงเนี่ยมาเฮงโล่งเลยได้เหือนนี่ งามเลยนี่ แล้วก็ได้เป็นบอนเก็บเครื่องเก็บของที่ได้เนาะ เออหลังกระส้มหลังกระสีแล้วยังน้ำนี่พี่น้องเนาะโอ้โหที่มาอยู่อันเนี้ย เป็นตางูมักขึ้นได้เลยนี่เนาะ
เอวเครื่อง
อืมยังไม่แรกป่ะนี่ อื
ยังบ่เห็นรถขึ้นมา
มคือบอลนี่ใช้งานเจ็บเจือนี่คือ
หากะจิกออกมานี่ยังใบออกหมด
อืมขูดนอกใช้งานเจ็บเจือเป็นยังเนาะ <sighs> เอาได้เนาะคันผู้ใดสิอุ่นข้าวอุ่นน้ำกับเผาเฮ็ดได้เฮ้ย
อุ่นนะบ่อุ่นแข็ง
<laughs> เจอแต่กระนุ่มมาแต่เฮ็ดนะเวียกบ่ได้กินข้าวแล้วให้ได้
บ่ซุมเฮามีแต่กิน ค่ำบ่ได้กินข้าว มันแข็ง
อื ม
บ่อุ่นมันแข็ง
ได้กินข้าวไหมแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ เอ
ข้าวเก่าแต่ตอนนั้นพุ่นละยังบ่หมด
อ อืมอืมอืมยังกินข้าวเก่าอยู่เนาะ เออเด้อ
อืม
<laughs> ถือว่าช่วงนี้มีผู้ใดนี่ขึ้นมามีคือเก่า ไอ้เตียงเพิ่นบ่ได้แวะบ่ใช่ เพิ่นบ่ได้แวะหาบ่เห็นเราขึ้นมาหาแม่นอกนวาด
เออเฮาว่าอยู่เมื่อวานนี้
เอ่อ
เขาในบ้านเขาไปเฮ็ดอนาซอยเอื้อย
เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
ขึ้นเฮือนเตรียมเครื่องขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนไผ
ขึ้นเฮือนแม่น้องวอนเด้ไกลเฮือนแม่น้องเบิ้นเด้
โอ้เฮือนแม่น้องวอนโอ้แล้วแหละเราก็
ขึ้นแล้ว ขึ้นมื้อนี้
อืมเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยบาดนี้ เออได้เมาอยู่บ่
บ่
ได้จอกล่ะ
บ่ได้เฮ็ดจอก
<laughs> ไม่จอกครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย คือว่าหั่นล่ะเนาะโอ้ย มาตะนุ่มเพิ่นก็บ่อยู่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีละเนาะ เอฟ ซี เพิ่นแฮงว่าอยู่ อ่าให้แต่ลูกแต่เมียไปว่าซั่นผู้ผัวเพิ่นยังนอนอยู่โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดซั่น
ไปสองมื้อเลย
ผู้หนึ่งไปกับผู้หนึ่งอยู่แล้วเนาะคันไปนำกันเบิดช่องผู้ใดจะเอาลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเอาคือบ่จกใส่หัวใส่มวยรถนะ
บ่แฮมหลัง
เออสูตรนี่ต่างกันเนาะเออ ซุมข่อยไปล้างหัวล้างมวยมาก็จกใส่แล้วก็เอาไปข้างใส่นั่นได้
แฮมหลังนะ
เออเพราะอะไรก็มักหลายต่อเนาะ เออจกหันมาปะใส่ผ้าอีกหลายขั้นหลายตอน
บ่อุ่นบัดว่าบัดยำว่าแข็งได้
โอ้แนวมันแหละเนาะ <laughs> อืมหมอมืดก็นอนคักอะไร
อืม
<laughs> นอนแต่เว้นบ่
เพิ่น นอนแต่เว้นหักค่ำบ่ได้ก็ตื่น
อืมใจก็ตื่น
นอนตื่น
ตื่นหรือบุรบันเนาะ
เคยนอนตอนค่ำ
อืม เคยนอนดัดแรงนะพี่น้องเนาะนอนดัดแรง พี่น้องเลย <laughs> จังไดฉันเด็กน้อยนี่นี่ละมื้อนอนยามใดก็นอน <laughs> วันนี้เตียงเพิ่นมาเพิ่นเจ้าบ่อยู่ติ
บ่ได้อยู่
อืม จังไดเนาะ อย่าถามเรื่องไฟฟงไฟฟ้า เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นบ่มักยังสิว่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อสิมา
ผู้เพิ่นบ่
ออกช่วยเห็นบ่คือเที่ยวจะมาถามรู้ถามดันแท้ว่าซั่นเนาะ อ่าคือกันกับถามมันนี่สาวจ้อยแล้วถามเรื่องดินเขาเฮือนสาวจ้อยแหละ ผู้เพิ่นบ่มักผู้เพิ่นชังเฮ้ยโอ้ยว่าซั่น มาถามเขาว่าปานตัวเองสิมาจ่ายเงินให้เขาแท้ว่าซั่นโอ้ยเนาะ อย่ากู้ก็ถามได้พี่น้องเนาะ
แม่ นล่ะ
คันบ่ถามได้สิฮู้เนาะ
โดย
เออ สิฮู้หยังก็ต้องถามแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่ได้ช่วยก็ได้ถามก็มีแฮงแหละแต่ผู้เพิ่นบ่ได้อ่าช่วยเพิ่นมิ่นเฮาเพิ่นจ้อยเพิ่นสิมีแฮงอยู่บ่จักละ เหลือใจนะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังก็คือว่าเป็นอันผิดอันถูกเพิ่นเบิดกวนพันอย่างแท้
เอาพายไปได้เด้อ
เออไปไปไปเนาะ ควันก็ลุกกุกกัวนั่นก็เนาะ <laughs> ว่าจังใดแหละ เออคืออยู่บ้านนี่
มันพดก็
<laughs> อืม แล้วแต่วิชาการแน่เนาะ <laughs>
มันพดแล้วก็ข้างขึ้นมันมันสุกง่ายได้
อืม เอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่นุ่มมันไปเก่งหัวง่อยง่อยง่อยอยู่บนตู้ทึมๆมันมาจักเด้
บ่ถ้าจักหน่อยเพิ่นมา
เออยันว่าเดี๋ยวเนาะยันว่าเราไปม่วน <laughs> เรามากินเหล้ากินเบียร์ดิ
บ่ เด้อ
เอ้ยคือว่าแล้วไฟฟ้าเขาก็ยังอยู่เนาะ
อืม
ยังยังมุ้ยยังเพิ่มเติมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่า มีชะม้อยอยู่ <laughs> เออจะคิดว่าจังไดละ ไฟฟ้าก็ยัง สีนี่ก็ยังเนาะ แล้วก็เรื่องเตากลมเตาแก๊สนี่ก็ยังพี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าแหละ อ่าคันที่ว่าไปลายทามไปลายบัดผู้เพิ่นบ่มักผู้เพิ่นช่างก็ยันคือข่อยเว้าแหล้วชาวใต้เนาะ เออคือกันกับข่อยถามชาวจ้อยเรื่องดินเขาเฮือนแล้วแหละผู้ใดเป็นคนรับอ่าเอาเข้าว่าซั่นเนาะ
เด้อ
อ่าผู้ใดเป็นคนจ่าย ข่อยถามนั่นก็ผิดเพิ่นบาทนี่โอ้ยพี่น้องเนาะจะว่าจังไดแหละ เออ
เอ้ยนาเหรอ
เจ้าหน้าเพิ่นเป้ยจึงเป็นผู้อ้วนเนาะ <laughs> เอออุ้ยอุ้ยไปมาแก้พื้นเฉยเด้นะ
เจพื้น ก็และนาแล้วคือบ่นาโคก
เออแล้วมีนาโคกบ่อื
อืม
ม อืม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  ถามมาหนึ่งพดบัดนี้ มัวมัวได้ไปเอาเขาแรงแล้วบ่
บ่พอดีผัวเอามาเห็นมาแต่
เออถ้าตะนุ่มอืมเอา
เดี๋ยวงัวกับผูก
เออเราเราลงทุนบ่เออ
ค่ะนะ
บ่เนี่ยเนาะ เป็นไงคือคนบ่สบายใช่ไหมเนาะ
มือหากระเซาไข่เมื่อวานนี่เลย
อืม
เช้าเป็นไข่แบบมันตุ่มออก
ฮะ
เช้าเป็นไข่แบบเป็นตุ่มออกค่ะมัน
อื
คันคายไข่นะเพิ่นเอิ้น
ม คลายไข่
ตุ่มคันคาย
อืม
มัดคันคาย
เป็นตุ่ม เออ ใช้ตุ่มได้นะน้ำคือน้ำแก้มอย่างนี้บ่น้ำน้ำผักน้ำพริกนี้อืม
แม่นตุ่มน้อยๆเพิ่นเอิ้นว่าตุ่มคันคายนะ
อืม
เช้าเป็นไข่บัดตาแดง
ตุ่ม เออ
ว่าขออนุญาตบีบน้ำนมใส่เมื่อคืนหายได้เป็นมันแซ่บ
เออ
จ่าตาแจม
เออเช้าไข่แบบนะตาแดง
แม่น
อืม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  เดี๋ยวเนาะบัดเด็กเป็นบ่ได้ยากเด้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เออบัดเด็กเป็นนี่จังไดซั่น มันบ่เป็นก็บ่เป็นแต่ว่าเจ้าน่ะใครแหน่บัดเนาะอ่าคือสิตกเก็ดตกหยังล่ะบัดนี้
ตกแล้วอ่ะ
เออ ใครแน่ละอันก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นโลแดงมันฮูนคือสิ
บ่อันนี้ได้พุ่งกันเนาะพี่ได้
อ่า
นี่เด้
เต้นจนฮอดขมับหูพู้น
นี่หัว นี่สองสองตุ้ม
ป้า เออ
ท้าของแก้ว
อันตรายหาบัดอาผู้กินน่ะบ่ได้จักครับหยัง
บ่
ตอกอย่างเดียวเออ
ผลของแก้วท้ามันก็ตกเก็ดแล้ว
อืมรักษาเอาแหล้วเนาะอยากเศร้าอยากดีพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่กินกับกินมีแต่ว่าห่วยบัดนี้ก็อยากบัดหน้าก็อยากบัดหน้าจังคลำกินก่อนรอบนี้ว่าซั่น อ่าเพื่อฮอดอ่ารอบคลำนี่โยอยากนักเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะอีกได้เพิ่นปลูกแล้วบ่สาวใต้หรือยังบ่
ยัง
เออคิดเป็นร่องเป็นหยังนี่ซิดอก
เออเพิ่นเริ่มเลยเด้
เออคักเลยเนาะอ๋อปลูกมันใส่ช่วงที่งามแท้
แม่น ดินทรายน่ะ เป็นดินทราย
บ่แม่นดินทรายเด้สาวตาเป็นดินดากเรืองเด้นี่
อืม
เออข่อยย่างมึงอยู่
เห็นแล้วปลูกอ้อยก็งามนะ
เออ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 
เพราะว่าเคยมาตัดแล้วปีแล้ว
เออ นี่ก็คือกันแล้วนี่คันเพิ่นจ้างก็รับเหมาแล้วนี่สองคนกับตานุ่มเอ้า เบิดคืนชดแจ้งเบิดคืนชดแจ้งก็โย อ่าตอนเว้นก็นอนมันเด็ดตัดตอนคืนเอา
เพิ่นก็อยากแล้วเอ้ยอ่ะ
อืม
เพิ่นก็อยากแล้ว
เพราะว่าช่วงมันเป็นราคาเพิ่นก็เบิ้ลคือกันเนาะอ่าอยากขายตอนเป็นราคาคือกันพี่น้องเนาะ
แม่น มื้อนึงครับพดแล้วเขาเนี่ยไปแล้วเด้อ
เออเออเอาเอาตามสบายแล้วได้เนาะ ขึ้นอายตรวจแล้วเนาะปลาแดกนี่ก็บ่ได้ไปจั่งใดนี่มาบ่ได้หอยตะเล่นอยู่บนเก่านี่ก็ อืม อุ่นบ่โดนปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปรุงยอดปรุงใบไว้แท้นี่ น้ำหน้ารถพี่น้องเนาะโอ้นี่น้ำหอดบ่ปรุงครับ เออเกิดกกสองกกหนึ่งพี่น้องเนาะตัวแตกงาแตกใบค่าปลูกนี่ อืม แต่ว่ายังบ่เป็นดอกเป็นหยังไงพี่น้องเนาะแต่ว่าอีกต้นหนึ่งน่ะเริ่มละนะ ฮ่า และนี่เด้บัดนี้ได้ได้ใช้ของใหม่เนาะ เออไม่ใช่ตัวขาดคือเก่าละ
บ่
<laughs> ตะกี้แนวหนึ่งเขาเพิ่นขาดเบิดได้พี่น้องเนาะ อืมอันนี้บ่จิตแล้วจัดให้เนาะ
แม่น
เออ คักแล้วบาดนี้
ไปเอา
เอาบ่ได้หวดน้ำบ่
ฮอดเพียงเข่าน่ะ
เออ
<laughs> ไปสิฮอดบ่กระจานแล้ว
สูตรแต่ละนี่ต่างกันเนาะบ่ได้สาวตา
ฮอดตัวเด้
อ่าก่อนเฮาจะเอาเข้าใช้นะเฮาหวดก่อน
ฮะด้วย เออ บ่เด้
เออบ่ซิมก็ติดแล้วสิ
หืมได้
เออ
บ่ติ เฮาหนึ่งหนึ่งข้าวสารคือกันในบ้านนะฮะ เชื่อเฉลย
เออ
เชอะใช่จังมาฮาด
คือชุมข่อยนี่อ่า
เชอะใช่ได้จังมาฮาดได้เฮา
ท่านคือข้าวอุ่นข้าวเย็นนี่หวดก่อนหวดก่อนแล้วก็ยังเอาข้าวลง มันคือข้าวอันสารโลดก็คือว่าอ่อนนะเอาข้าวลงจังล่างล่างนี่มันเด็กหน่อยก็จบ
ใบติดได้
เอ่อสูตรแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
เอาก้อนมัน
เออเอาแล้วได้ตามสบายได้ผู้ใดมีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะ เออ เออ <laughs> จดพาคนใหญ่ฮดก็บ่เกินหาบสองหาบดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ฮ่าโธ่ปูนขึ้นอายไว้ดีเนาะคนกุบ ฮ่าโธ่ ยังได้เบิ่งก่อนนะ
มันโคตรเลยขึ้นแล้วได้
อืมโอ้ปลูกกันคุมน้อยๆนี่
อ่ะแตง
อื
ไม่ใช่คุ้มใหญ่แล้ว
ม เออทั้งนี้ใช้สูตรคุมน้อยเนาะ เออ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 
ไม่ใช่คุ้มใหญ่
อืม <laughs> จำอยู่คุมอย่างเนาะว่าเย็นเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ก็บ่นี่
ใส่คุ้มเลยสองนายสองนาย
อื ม เออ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 คุมน้อยๆเล็กๆไปเนี่ยเนาะ <laughs> เฮ็ดจังไดจนพี่น้องเอ้ย
โอ้เครียดอ่ะคือเป็น
ฮะ
เครียดว่าเต้น
อืม อืมพอเสียหยามแหน่กงเถือกะ
ไม่เครียด
เออ มะเขือมันเกิดตามนี่มันสิชื่อดอกอันนี้นะ
มันเกิดตามนี่ได้อ่ะ
อืมแล้วเราคนปลูกมันไม่ได้เกิดดอกนี่นะพี่น้องเนาะ
นี่
เออ
คนปลูก
คนปลูกบ่ตัวนั้นนะ
บ่ปลูก
ปลูกคุณต้นบ่
เอามาหวานเนี่ย
เออตัวนั้นคืออยู่นอกคุณ
เออนี่เอามาหวานแล้วมาก้าบัดตอนนั้นทำแล้วมาก้า
อืม เออเออเออ
ไผบ่อายล่ะ นี่จ้า
โอ้ ไปเรารุมทุมทำแค่นะ อืม มึงคงใกล้พ่อต่ำไหมเนาะชาวต้าเนาะ โอ้ยมารอบหน้าไปชวนต่ำบัดคักก่อน
ยังยัง
โอ้พี่ช่างจียังเกิดตั้งแต่หึงเลย
ยากเดี๋ยวกินแหละ
ช่วงจีนาแท้ข่อยว่า อย่าว่าไอ้ยันมันเน่าอีกอ่ะ
ได้แต่สองหน่วย
โอ้เบาโอ้ยบางนี่บวมโอ้บวพอน้ำมันนี่
อืมเราไปเลย
เอ้าเจ้าจับเบิ้งน่ะ อ่อนๆหนึ่งได้
เหี่ยวไหม
เออ
ไอ้เบาไป
อ๋อเสาตา
โอ้ยไปบีบลิ้นมันสิหนาว
<laughs> อยากอ่อนอยู่อยากเหี่ยวแล้วเนาะแต่เบิ่งใบยังอันนี้บ่ล่ะ เออเดี๋ยวนะ มันชวนอันนี้แล้วเห็นนะ อันคุมหมักแตงนั่นนี่นะ อื จักสิว่าในท่ออันหม่องหน่วยไข่นี่แหละ โพดโพเนาะ
เป็นไงเออ
เอาแต่สิเฮ็ดเนาะอืม
บ่ตอนเฮาขุดเฮากว้างอะได้อ้ายแบบเฮาแบบเฮาหดนะเลยดินมันเจือนลงเจือนลง
อืม เออบ่แล้วมันเจินเด้
เออ
ไม่ที่มันเหลือเช่นยังแค่นี้
ได้
นี่
ไม่
เออเดี๋ยวชุมข่อยแก่เมื่อเด้อ วันบ่ได้เฮ็ดหยังไงเด้ <laughs> ค่ำมืดก็นอนคักนอนแน่ดีโลเนาะ เออควันกุ้มแล้วเฮ้ยทางนี่
นอน เห็นกับทางอยู่ดอก
อืม ลุกไว้เขา
นั่น
อืมอ้าวบอนซิกเพิ่นกันเนาะ อ่านไอ้ชั้นแล้ววันนั้นว่าบ่ติดเบิ่งดูน่ะ
บ่ได้เฮาบ่ได้นั่นใด
บ่ติดบ่ โอ้ <laughs> โอ้ยเจ้าตายแต่เก่ามีแต่จะนุ่มไปย่างอุ่นเข้าให้กินนะ โอ้ ตายแล้วนี่พูด <laughs> โอ้ยข่อยเว้าแล้ว ว่าแต่ก็เว้าอยู่ ติดคุมรุมคิมริมอยู่ <laughs> เชื่อแล้วว่าแบบนี้ เออ
นั่นเด้คิดได้เลยเด้
จิกได้อยู่ติดมันยืดอยู่
ใจ เว้าไป
บัดหน้าแล้วเอาสูตรข่อยไปใช้รถ เอ่อจับขวดมาเอาน้ำชิดรอบๆก่อนแล้วก็จังเอาข้าวเย็นใช้บัดนี้ที่ว่าเอาข้าวเย็นใช้จึงหวดน้ำยาไปเฮ็ดนั่นนะ
ด้าน บ่เองแบบไม่เคยแหละ
เออ พิษกันกับตะนุ่มรถแท้
ทำแบบไม่เคยฮอดแล้วไม่ได้กินเลย
อืม จักหน่อยก็สุกแล้วนี่เนาะ อ่ามาอันนี้พี่น้องเนาะ
ตื่น
ตื่นแล้ว
แบบว่าพักตื่น
เอาแล้วแม่ยังทันเนี่ยยังไม่ตื่นเนาะ
ใช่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 
คอยปากคอยชิมมาหนละเนาะ
อืม
ชิกแล้วบ่ดังไผใช้ได้บาทนี่
บ่ได้
เออเป็นเป็นสูตรบ่
ยังมันใหม่
อืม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  เอาเฮ็ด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 เนาะเบิ่งหาเช็คเบิ่งหมังไม้หมักตอกก่อนยังอยู่บ่นี่อืม
ได้หน่อยเดียวนั่นแหละ
ยัง โอ้ยโอ้มันก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ เออคอยใหญ่ขึ้นเทื่อหน่อย หานี่ชับโปรตีนได้เถอะตาเอ้ยอยากใหญ่นี่นะ ครับจะว่ามันชุกหน่อยเจ้าสิบ่แพ้ข่อยไปจัก ข่อยมาจอบเรื่อยเด้ <laughs> จักอะไรคดพักจักอะไรจักหนึ่งเข้าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคพี่น้องเนาะขึ้นมาเยี่ยมมายามกันรอบค่ำรอบแรงซื่อดอกเนาะ ทางหมอตาเพิ่นก็มีเวียกอยู่ได้เนาะกับทางสาวตาเพิ่นมื้อนี้เนาะก็เลยได้พากันขึ้นมาเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่เวียดเองคือใจขอขอโตเนาะอ่าล่ำลาพาจาก พ่อแม่พี่น้องไปเพียงแค่นี้สะก่อนเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาท้ายนี้ทางบ่เวียดเองคือสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย